ต่อจ้า ต่อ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  อี พี สุดท้ายเด้อพี่น้อง อี พี สุดท้ายสำหรับทริปอเมริกาทริปนี้ ไปเที่ยวตลาดม้งกันพี่น้อง ปาดปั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 ดพี่น้อง ไอดาคิดว่ามันอยู่แถวใด บ่ได้คิดว่าอยู่ California เด้นี่พี่น้อง ตลาดม้งมีเสื้อผ้ามีของอุปกรณ์ อ่าทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นงานประเพณีนู่นนี่นั่น เพิ่นก็มีอันน่ะชุดให้ครบชุด นี่สนุกเลือกพี่น้อง ปัดปัดปัดได้ข่าวว่าอั่นพี่น้องชาวม้งอ่ะ อยู่เมืองนี่หลายหลายว่าจั่งซั้นล่ะ ส่วนด้านอาหารการกินเด้อจ้ะพี่น้อง มีทุกอย่างปาดอาณาเมือง Paris นี่ว่าแม่นน่ะศูนย์กลางของอันครัวอาหารน่ะอีอ่าอาหารจากเอเชียอ่าว่าใหญ่แล้วตังแฟของเราจั่งซี้อุ้ย ชิดซ้ายไปเลยพี่น้อง อายเพิ่นอายเพิ่นใหญ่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 มีบักหลายๆอย่าง อันนี้คือลูกชิ้นนะคะเบิ่งแม่พี่น้องพู้นน่ะกองกันปู๊ดอึกกระทึกเนื้อแต่ว่าพี่น้อง ปีกไก่บ้านเพิ่นแพงแพง นี่แพ็คเล็กนิดเดียวเบิ่งแม่พี่น้อง ราคาเท่าไหร่คะห้าหกดอลเข้าไปแล้ว บ้านเฮาละสี่กิโลสิบดอล <laughs> เนาะจ้ะนั่นล่ะจ้ะทีนี้กล้วยพี่น้องกล้วยอันนี้เด้อเฮ็ดทอดกล้วยแซ่บแซ่บพี่น้อง มันอ่าคล้ายๆกล้วยอิหยังบ้านเฮาน่ะอ่าตัวตุ้ยๆน่ะแล้วก็หมากอันหมากฮะบ่นี่หมากฮะน้อยบ่นี่นี่มีทั้งบักแฮวพี่น้องบักแฮวสดเด้นี่ เห็นบ่หน้าตามันเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดอยู่ปลูกอยู่อั่นอเมริกานี่แหละ บ้านเราเห็นแต่บักแฮวกระป๋อง <laughs> เออบัดนี้คะน้าพี่น้องแพ็กบักเบิ่มเทิ่มหนึ่งอ่าสำหรับเพิ่นน่ะเพิ่นว่าราคาของขึ้นแล้ว แต่ว่าดาก็ยังว่าถูกอยู่ถ้าถ้าเทียบกับเมืองฝรั่งเนาะอันนี้เป็นตลาดอเมริกันต่อหน้าแคชเพิ่นนี่เนาะบ่อนแคชเชียร์นี่นะเพิ่นใส่ปุงเป้าแบบนี้แขวนไว้นี่โอ้ถ้าเป็นบ้านเรานี่สนุกซื้อเด้อนี่เนาะบ้านเรานี่แขวนไว้อย่างงี้ไม่มีนะจ๊ะอันนี้คือสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเรานะคะ นี่เลยจ้ะตกเย็นมาพี่น้องจัดงานเลี้ยงอันนี้โอ้โฮลาบใส่เพี้ยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฆ่าปีมีงัวสดๆฆ่าใหม่ๆแล้วเพิ่นก็เอามาเฮ็ดลาบเฮ็ดอันนี้กินแซ่บๆเด้อจ้ะอันนี้เป็นสลัด the ซีวิตอ่าของอ่าญี่ปุ่นเนาะเพราะว่าเพื่อนรักเป็นกุ๊กของอ่าร้านญี่ปุ่นเนาะจ้ะก็มีอ่าไก่ย่างมีผลหมากรากไม้ มีดนตรีจ้ะ แล้วนี่ถาดนี่โอ้โห อาหารอร่อยพี่น้องเป็นปูนิ่มนะคะ แล้วก็มีสลัดน้องๆเอามาตอน
ผู้หญิง ขอขมา คงไม่ใจเสือใจดำ ก็หักแห้งถนอมกัน อยู่จน ทางวัน ทุกทุกคืนทุกวันคืนไม่มีวันจางเหือดหายเมียเคยรักของพี่มาจาก อ่ะขอขอบใจเนาะ <laughs> บรรดา
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เสร็จแล้วไอดาก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ มีน้าแล้วก็เพื่อนมาส่งที่สนามบิน แอล เอ อ่าหวังว่าโอกาสหน้าคงจะมีเวลาได้กลับมาเที่ยวใหม่นะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ญาติๆ ที่อเมริกาด้วยจ้ะ พบกันทริปหน้าสวัสดีจ้า